เพ้นอย่างนี้กันนะ โอ้โห
โอ้ยจะทำต้มยำโป๊แตกค่ะ มันมีเอ่อตะไคร้โหระพาใช่ไหม
พี่แหม่ม
ปลาหอยใหญ่บักใหญ่มันหดแล้วอ่ะ
โอ้
ไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เก็บท้องมาเพื่องานนี้เลยค่ะ
มีไอบอล
Happy Halloween
เย้
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะจัดปาร์ตี้ฮาโลวีนที่บ้านนุจรีนะคะ กำลังจะไปซื้อของสำหรับปาร์ตี้กับลูกสาวนะคะ เมนูที่เราจะทำกันก็คือหมูกระทะ ต้มยำโป๊แตก แตกจริงๆนะคะ ส่วนอะไรจะแตกต้องติดตามให้จบนะคะ รับรองว่าสนุกและตื่นเต้นมากจริงๆ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ รอตอบอยู่ค่ะ ว้าวแล้วก็ไป ลองดูฟักทองของอเมริกานะคะ หน้าตาแปลกๆ แต่ก็สวยดีนะคะ ช่วงนี้เขาก็จะเอาของที่เกี่ยวกับฮาโลวีน season มาลงนะคะ ตอนนี้ก็ลูกสาวกำลังเลือกลูกอมที่จะไปสำหรับงาน Trick or Treat นะคะ
โอเคอะไร โอ้ ของโปรดของมามี โอ้ ดูไอศครีม เออ น่ารัก
เรามาเริ่มเตรียมตัวทำอาหารสำหรับปาร์ตี้วันนี้กันเลยค่ะ แล้วก็จะล้างผักนะคะ ล้างผลไม้ แล้วก็หั่นเนื้อ เตรียมทำน้ำซุปนะคะ
What is that?
ตับ หนูกินป่ะ
No.
ทำไมอ่ะ อร่อยนะมีประโยชน์
It's yucky.
No อืออือ
คือเราก็จะตัดแครอทเป็นสี่แพร่งนะคะ แบบนี้ เราก็ตัดอีกทีหนึ่ง เพื่อความสวยงามประดับอาหารนะคะ ใครทำแบบนี้บ้างเอ่ย
อันนี้น้ำซุปนะคะ ที่ต้มรอไว้
เรามีผักไม่มากนะคะ เท่าที่หาได้ก็มีผักบุ้ง แครอท แล้วก็ผักกวางตุ้ง แล้วก็เห็ดนะคะ แล้วก็พวกต้นหอมผักชีต่างๆ
เอ้ย
ช่วยกันตกแต่งหน่อยค่ะ
ให้มันดุกดิกดุกดิกนะ
ฮะ โอ้ใหญ่ เอว่ากิน ไหม
Don't eat it.
มันงับ
ทำไม
มันงับ
ทำไมอ่ะ
No.
มันงับ
They're so cute. No.
ป้ามันงับงับกัน
สวย
อ่ะ
No, they're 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 brothers and sisters.
โอ้โห
ให้หนูเอาน้ำไปใส่หม้อตั้งรอไหม
They're family.
ได้จ้ะ
คือเราบอกลูกสาวไปแล้วนะคะว่าอาหารพวกนี้อ่ะเป็นอาหารที่สำหรับคนเราจะต้องทาน แต่เขาบอกว่าทำไมต้องทานที่ยังเป็นๆด้วยเขาเสียใจและสงสารสัตว์พวกนี้นะคะ ส่วนของหวานวันนี้ก็จะมีคัพเค้กแอปเปิลพายนะคะ แล้วก็เงาะ อันนี้คือเงาะสดๆที่นำเข้ามาจากเมืองไทยนะคะ ซื้อมาหนึ่งลังเลยค่ะ หมูกระทะโป๊ะแตกของเราก็เริ่มจัดแล้วนะคะ เริ่มเตรียมปิ้งแล้วนะคะ
รสชาติต้มยำ
อือหือ
เขาเรียกโป๊แตกมันมีเอ่อตะไคร้โหระพาใช่ไหม
ไม่ได้ใส่เล็กนะคะ ใส่ทะเลหม้อต้มยำใช่ไหม
โอ้หิวแล้ว
หิวไหมคะหิวหิวหิวเหมือนกันยังไม่กินอะไรตั้งแต่เช้าเลย เพื่องานนี้เลย
หอยแมงภู่
น่าอร่อยมากเลย
What do you put when you're done?
เออ
When
ทั้งตัวคือ
we need to play for this.
ถอดปลั๊ก
โอ้ขอโทษทีเพื่อน
No!
ถอดปลั๊กถอดปลั๊กโน่นโน่น
The couch thing!
และแล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
เออ
โต๊ะค่ะ
โต๊ะขาหักเลยโต๊ะพัง แตกจริงๆโป๊ะแตก
แตกสมชื่อเลยว่ะ พังทั้งโต๊ะเลยนะ
หมูรอ
อันนี้มันสุกแล้วนะ
หอยไปหนึ่ง
ไอ้เนี่ย
พี่แหม่ม
ปลาหอยใหญ่บักใหญ่มันหดแล้วว่ะ
เออ
ลืมนะตอนโต๊ะพังอ่ะเสียดายไม่ได้ถ่ายรูปไว้
อืม
แล้วเราก็ตกใจกันนะเนาะ
ยังไงก็อร่อยเหมือนเดิมค่ะ
เฮ้ยมันโป๊ะแตก
จำไม่ลืมไม่ให้เป็นเรื่องเมาส์ประจำ
Happy Halloween
เย้ Love Halloween จ
วันนี้
ี
บอกหน่อยวันนี้สนุกไหมคะ
สนุกค่ะโป๊แตกหม้อแตก
สนุกค่ะสนุกมากๆโต๊ะแตกด้วย สนุกไหม
สนุกค่ะ สนุกวันนี้สนุกสนุก